ทดลองใส่งานจริงเนาะว่ามันสิได้อยู่บ่เดี๋ยวสิลองขี่มื้อหน้า
แน่น บ่เป็นวันอีกนี่เฮ้ยบ่เป็นวัน โอ้โหเออ
สบายดีเด้อพี่น้อง ตอนนี้กำลังออกแบบ สีใส่แผงโซลาร์เซลล์เนาะพี่น้องเนาะ ติดกับ อันซาเล้งพ่วงข้างเขาเนาะ จักสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยตามเบิ่งนำกัน นี่คือโครงของเพิ่นเนาะ สองแผ่น แผ่นหนึ่งเมตร ความกว้างเมตร เมตรสิบสามนี่แหละความกว้างเมตรสิบสามมันก็ถึกอยู่สองเมตร สองแผ่นก็สองเมตรปลายเนาะ ทางทางสูงหันเมตรเจ็ดสิบ เมตรเจ็ดเจ็ดสิบสาม เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องว่าสิออกมารูปแบบจั่งใด ตอนนี้กำลังเฮ็ดโครงสร้าง เพื่อสิเอาไปใส่อยู่หน้าเนาะเอาไปกลับพี่น้อง เคลื่อนย้ายสำบายมันจั่งกันขโมย กันขโมยได้ดีเนาะตัวนี้ ยามมื้อเช้าก็เอาไปเปิดยามมื้อแลงก็ขี่มาเนาะ สำบาย เพราะว่าเราบ่ได้นอนนาเด้ นี่เอาขึ้นแล้วเนาะ คันว่าเฮ็ดหลังคาก็พอดี พอดีกับ <laughs> ฝนตกก็บ่เปียก คนขับ
ตด
นี่ตอนนี้น้องเอามาใส่เนาะพี่น้อง
ตดออกก็มาแนมเบิ่งหน้าหมู่โอ้ยตดออกก็มาแนมเบิ่งหน้าหมู่โอ้ย
นี่ นี่เสียข้างบ่คิง ข้างบ่ มื้อหน้าตัวสิบ่ได้ตากแดดเด้อเนาะ ต้องมีหลังคาล่ะ คักเลยคักเลยบัดนี้น้องคิง เอาไปเอามาได้สบายบัด พี่น้องเอ้ย
ก็พอดีเนาะ
อืม พอดีกำลังขายซาเล้งเลย
ที่แรกเขาว่ามันสิใหญ่แบบว่า มันเหลือบ่ละ
บ่เราเบิ่งทางดุมมันคือใหญ่เลยเอาขึ้นเทิงมันก็ พอดีกับซาเล้งเลย
แต่พอดีมีหัวมีหางเนาะ
อืม
บ่ได้ใหญ่บ่ได้น้อย
เสียบไฟนี่ก็ไล่ได้นี่แหละเนี่ย
อ่ะต่อให้เขาก็ได้แล้วนะ
อืม ตอนนี้ก็แล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง อ่าตะ ใส่ ติดเรียบร้อยเนาะ มีกล่อง ต่อฟืนต่อไฟเรียบร้อยแล้วนี่ มึง นี่คือสวิตช์ไฟเนาะ เอาใส่นี้เลยเดี๋ยวสิลองเปิดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ปึ๊บสี่สิบแปดปึ้ง ประมาณหกสิบห้าสิบปลายนะมันโฟมได้เนาะ ถึกแดดอยู่บ่ นี่ฮะลองลองเบิ่งเลย นี่
น้ำแดง บ่เป็นมันสิบ่เป็นมัน โอ้โหเด้อ
อ่าคักอยู่บ่พี่น้องเนาะ สะดวกสบายเนาะกันขโมย กันขโมยได้ดีตัวนี้เนาะพี่น้อง ฮอดยามสิเปิดยามมื้อเช้าก็ขี่ไปเลย ยามมื้อแลงเปิดแล้วก็ขี่กลับมาเนาะ โปมเฮา มีแต่ของข้อยผู้เดียวแล้วในเขตนี้เนาะ เขตเมืองชนะสมบูรณ์ แต่ของข้อยเฮ็ดแนวนี้ผู้เดียวเนาะ เขต พออยากว่าเบิดแขงก็ยังมีบ่จักบ่มีแต่บ่จักคันหนึ่งเลย มีแต่ของข้อยผู้เดียวบ่จักแขงจะบ่ซักนี่ก็ แต่ข้อยเฮ็ดก่อนหมู่เนาะ แบบพกพาเลย โซลาร์เซลล์แบบพกพาเนาะ อยากไปโปมอยู่ไสโปมอยู่หนองก็แม่นเอาไปเลยเนาะ ถิ่มใส่หนองกลางเว็นนี่ก็ สบาย เวลาเราอยากใส่หม้อฟืนหม้อไฟเราก็ซื้อหม้อฟืนหม้อไฟมาใส่เนาะ ดัดฟืนดัดไฟใส่อีกใส่ไฟได้อีกเนาะ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างอยู่พี่น้อง โซลาร์เซลล์เนาะ มันจะมีแสงแดดเราก็ แม่นใช้ไฟได้โลดเนาะ ลองใส่งานจริงเนาะเขาสิได้อยู่บ่เดี๋ยวสิลองขี่มื้อหน้า โอ้กลางแล้ว
ผมพร้อม
โอ้พอ กลางแดดกลางฝน เนาะ เดี๋ยวไปทาบอลท่าเขานะ
สั้นเลยเนาะ สั้นต้องเป็นสั่น
หนักเนาะ
ฮะ
หนักเนาะ
เออ
มันกล้วยแห้งๆมันกล้วยแห้งๆเออ
ฮะ แน่นอน เบียร์มันง่ายก็เพื่อเออ กูบาท โอ้เกือบเว้ย
<laughs> เอาเอาเอา กล้วยแห้งแท้
ฮะ
กล้วยแห้งแท้
กล้วยแห้งเลย
เออ
เช้านี่ว่ามันกล้วยบ่
เออ โอ้บาดเบิด
วันนี้ได้มันอันนี้เนาะ โอ้ตัวนี้แล้วมันอันนี้แห้งเนาะ
ปลา
มันสิเท่ไว้
ขี่ก็ไปก็มาดูเฮ้ย
ไปรอดบ่เอ้ย
หาลงไปคุณเด้อ
มาแล้วมาแล้ว มาพี่มาพี่ ในแข้งจะมาซักนี่ขอว่ามีของข่อยผู้เดียวเด้อเนี่ยนี่เด้อ ใส่ร่างขาใส่โซลาร์เซลล์เลยนี่เนาะ
มีท้องจากผู้เดียวหักมีท้องไฟดอกไฟก็บ่เฮ็ดดอกแล้วดิ
เนาะ เขาก็บ่เฮ็ดอีกพี่แนวเฮ็ดผู้เดียว ใจอยากมันเสียเนาะพี่เนาะ โอ้มันอยากกลัวๆแห้งเนาะเอเนาะ
มันยกมาสิ มันสิเดี๋ยวเขาตกดุมนี่ใหญ่ขึ้นไปปีดลงนี่
เนี่ยนี่บ่ บ่ ก็คือว่า ก็เออค่อยไปค่อยมาไอ้แหละ ค่อยไปค่อยมาสิได้อยู่พี่น้องเอ้ย ดีกว่าเฮาสิมาปาไว้นี่เนาะมันอยู่ป่าอยู่ดงนะ บัดนี้เฮาก็บ่ได้มามานอนเผาเนาะ ถ้ามามานอนเผาก็ใครอยู่ งานคนหลักไปเนาะสุว่าเขาหลักไปโอ้ก็เบิดเลยนั่น เป็นเก้าล้านสิบล้านเนาะเพื่อสิหาหลายพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง
บ่ได้ไปจุ่มเบิ่งบ่
เป็นจังไดคักอยู่พี่น้องเนาะผู้ใดสิเอาไปเฮ็ด กับไปเฮ็ดเด้อพี่น้องเนาะก็ไหลคือกันเนี่ยนี่ก็คักคือกันเคลื่อนที่ได้เนาะ มีแต่โปมเฮาก็ มันเฮาก็เอาท่อหันใส่เนาะนี่ก็เอาจุ่มลงแล้วแล้วก็แล้ว
อืม
พุ่นแหละ ถ้าแล้วเวียกแล้วงานเนาะแล้วตัดหญ้าตัดยุงหรือบ่ก็แล้วหน้าแสงพุ่นแหละบ่เราจังสิ เอาหญ้ามาปลูกเนาะจังสิเอามาใส่ก่อนซะอันนี้เฮ็ดไว้ซื่อเพราะว่าหัวยังขออ้อมไว้อ้อมแล้วบ่ได้เด้ หัวไปเบิ่งมื้อ อ้อมแล้วเดี๋ยวเนาะหัว นี่เฮ็ดแล้วบ่ล่ะ เพราะว่าสิมาปลูกหญ้าแล้วก็ เอาพี่ ก็สิโปมน้ำใช่น้องอะไรสิเลี้ยงปลาน้ำเนาะเลี้ยงปลาปลูกหญ้าเลี้ยงงัวมาเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยความเครียดแล้วก็ปลูกสิ่งปลูกของเนาะ ไปพี่น้องมาลองกันสิได้ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวข่อยบัดนั้นเมื่อยังสิให้สร้างเพิ่นอันนั้นจับน็อตให้ยังอยู่ในนี่ แต่ว่าจอดเชื่อมถ้ามันมันตีงเนี่ยมันนั่นเนาะ
อืม
ไปพี่น้องพอกันพี่หนาพุ่นน่ะสบายดีเป็นจังไดก็เมนมาบอกกันเด้อพี่น้องเนาะ